แล้วก็คำถามที่สอง กราบนมัสการพ่อท่านครับ อยากถามว่าท่านว่าเราจะเจริญทางธรรมและทางโลกไปพร้อมกัน เราต้องใช้หลักธรรมอะไรครับ นมัสการครับ
ธรรมะโลกุตระเนี่ยเจริญไปทั้งทางโลกและทางธรรม สองอย่างเลยนะ เพราะธรรมะโลกุตระจะเข้าใจโลก และเข้าใจตัวเอง และสามารถที่จะเกิดอธิปไตย ทำให้โลก อธิปไตยคืออำนาจ นะ อธิปไตยนี่คืออำนาจ authority สามารถที่จะทำให้ โลกเนี่ย บริหารนั่นเอง บริหารสังคม บริหาร โลกบริหารสังคมบริหารหมู่กลุ่ม บริหาร ประเทศชาติ ให้อยู่ในสมดุลให้อยู่ในความอบอุ่นสงบ ราบรื่นง่ายงาม มีอิสระเสรีภาพมีภราดรภาพมีสันติภาพมีสมรรถภาพมีบูรณภาพมีสุญญภาพ มี สุนทรียภาพ นี่อย่างนี้ บริหารโลกให้เกิดแบบนี้ ชาวโศกมีทุก ภาพเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งอิสระเสรีภาพ ทุกคน มาที่นี่ มาเองทั้งนั้นน่ะ หลวงปู่ไม่ได้เรียกร้องให้มา อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องผลักดันให้มาก็เถอะ ก็เราก็ยังอยู่ในอานัตนั้น ตามฐานะเรายังเด็ก และพ่อแม่ก็ต้องมีภูมิธรรมรู้ว่าอ้าวเอาเด็กเข้ามาอยู่ในนี้มันมันมันจะเสียหายอะไรนะมันมีแต่จะเจริญจะดีไปข้างหน้า มันไม่มีผิดอะไร นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งบริหารโลกสอง ตนเองอัตตาอัตตาธิปไตย บริหารตนเอง บริหารตนเองให้เป็นคนที่เป็นคนสูงสุดมีวรรณะเก้า เป็นคนที่ เป็นอรหันต์สรุปง่ายๆทุกวันนี้นี่สังคมมนุษยชาติแม้แต่ในประเทศไทยเป็นชาวพุทธไม่เชื่อว่าอรหันต์จะเกิด เขาก็จะอรหันต์ไม่ได้เขาก็จะอรหันต์ไปเป็นเรื่อง ตลกเป็นเรื่องไม่กี่ข้อเป็นเรื่อง เป็นเรื่องลึกลับเป็นเรื่องพิสดารอะไรไปหมดเลย เป็นเรื่องวิเศษแปลกๆบ้าๆบอๆอะไรมันไม่ใช่ มันเป็นคนสามัญที่เป็นคนที่รู้โลกรู้ตน เป็นคนที่ช่วยโลกช่วยตนและมีอธิปไตย มีอำนาจมีพลัง พลังที่จะช่วยโลกได้ตามฐานะอย่างพวกเราแต่ละคนก็ช่วยโลกได้ตามฐานะ ลงในรายละเอียดก็คงยาก พวกเรานี่ช่วยสังคมประเทศชาติช่วยมนุษยชาติเพราะไม่ได้เห็นแก่ตัว โลกกับอัตตาอันเดียวกัน ไม่ได้เห็นแก่ตัว จึงเห็นแก่โลก ช่วยโลกไปหมดตัวหมดตน ก็ไม่ต้องมีตัวตน ตน คือโลก ตนคือโลก โลกคือสิ่งแวดล้อมกับเรา เราจะมีอำนาจมีฤทธิ์มีอธิปไตย ไปได้เท่าไหร่โลกของเราคือหนึ่งคนสองคน สองคนสามคนเรียกว่าโลกแล้ว มี cyclic order แล้วสาม สามคนสี่คนห้าคนหกคนก็คือโลก ขยายเราจะบริหารสามคนเราจะบริหารสี่คน ให้อยู่กันอยู่เย็นเป็นสุข เรียบร้อยราบรื่นง่ายงาม สันติสุข ได้อย่างไรนั่นคือคนที่เป็นบริบริหาร โลก เพราะตนเองรู้จัก บริหารตนเองได้มีอธิปไตยมีพลังมีฤทธิ์มีอำนาจที่จะทำให้ตนเองสามารถ ช่วยกันได้สามคนสี่คนห้าคนหกคนร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคน หลวงปู่ บริหารพวกเรา ก็เกิดชุมชนชาวอโศกอยู่ทั่วประเทศกระจายอยู่ นี่นะนักการเมืองใหญ่คนหนึ่ง ที่มี กลุ่มประชาชนจัดตั้ง เรียกโดยสำนวนของการเมืองเขาเลย ชาวอโศกทุกชาวอโศกคือกลุ่มสังคม ประชาชนจัดตั้งของโพธิรักษ์ ถ้าหลวงปู่ลงสมัครสสพวกนี้จะลงคะแนนให้ไหม หมดเลย กลุ่มสังคม ชุมชนอโศกลง สมมุติว่าเขาเลือกตั้งนายก จากประชาชนทั้งหมด คะแนนของชาวอโศกมา หลวงปู่ลงเลือกตั้งนายก หลวงปู่จะได้คะแนนจากประชาชนทั่วประเทศ อาจจะชนะใครแต่ใครก็ได้แม้ทุกวันนี้นะ คะแนนเสียง นอกจากชาวอโศกและคนที่เห็นดีเห็นด้วย ถ้าสมมุติว่าจะมีอย่างนั้นสมมุติว่าเลือกตั้งนายกในประเทศไทยโดยประชาชนทั้งประเทศเหมือนกับเลือกประธานาธิบดีของ ประเทศอื่น คนที่เขา เข้าใจโพธิรักษ์แม้จะไม่ใช่ชาวอโศก เขาก็ต้องเลือกใช่ไหม หลวงปู่เนี่ย เชื่อว่านะอาจจะไม่จะอาจจะเท่านั้นเชื่อว่าจะได้เป็นนายก เลือกตั้งเลย ทุกวันนี้มัน ถูกดิสเครดิตลอยลงแล้ว แพร่ความจริงไปให้เข้าใจว่า เอ๊ะคนนี้นี่ไม่มีตัวตนนะทำเพื่อประเทศชาติ ไม่มีตัวตนทำเพื่อประเทศชาตินะ เพราะฉะนั้น คนนี้แหละบริหารประเทศนี่ยอดเยี่ยมเลยเป็นประชาธิปไตย นะ ประชาธิปไตยนี่หลวงปู่เขียนเด่นๆหนึ่งซื่อสัตย์ สอง ชัด หรือชัดรับใช้ประชาชน สี่ ไม่เห็นแก่ตนโอ้ยสามไม่เห็นแก่ตน สี่มีผลงานปรากฏ ห้า กบฏต่อโลกียะ นี่คือประชาธิปไตย absolute หรือ ultimate ก็ได้อ่ะ <laughs> ประชาธิปไตยสุดยอด นี่ประชาธิปไตยแท้ โลกุตระสอนประชาธิปไตยอย่างนี้ เพราะประชาธิปไตยของเมืองไทยจึงไม่มีในโลก เพราะในโลกไม่มีความรู้ มหาวิทยาลัยสอนทางประชาธิปไตยรัฐศาสตร์เทวนิยม ทั้งนั้นใน ตะวันตกในต่างประเทศ แม้แต่ในประเทศไทย เป็นศาสนาพุทธ ที่จะเป็นความรู้แบบที่หลวงปู่พูดแต่เขายังไม่ถึง จุฬามหาวิทยาลัยก็ตามมกุฎราชวิทยาลัยก็ตามเท่านั้นเอง แต่ก็มีคนพอรู้บ้าง เรื่องที่หลวงปู่พูดไปเนี่ยผู้ที่มีปัญญามีภูมิธรรมจะพอเข้าใจแต่มันยังไม่มากพอที่จะทำให้เกิดได้ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยแห่งประชาธิปไตยในโลกมีอยู่ในอโศก อโศกนี่เป็นประชาธิปไตยสุดยอด เมื่อกี้นี้อ่านของดอกเตอร์อัษฎาง ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย บริหารประเทศ เขาใช้สำนวนว่าอะไรล่ะ เป็นไงแล้วเมื่อกี้แผ่นเมื่อกี้ อันนี้ เนี่ยลักษณะ กฎหมายเอกชนและมหาชนเนี่ยรัฐบาลรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ อ่า จึงไม่ใช่เผด็จการแต่กำลังทำกฎหมายมหาชน อ่าไม่ให้ครอบครอบงำกฎหมายเอกชน นี่เขาอยู่ในวงการเขารู้ว่า พลเอกประยุทธ์ทำถึงขั้นไหน แต่คนที่ไม่มีความรู้นี่จะเป็นนักกฎหมายจะเป็นนักการเมืองเป็นอะไรบ้อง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 อย่างนี้ไม่ได้รู้ ลึกละเอียดเหมือนดอกเตอร์อัษฎางค์เขาเข้าใจเขาก็พูดเรื่องมาหลักวิชาการเลย นี่เป็นวิชาการที่แท้และสัจจะเป็นอย่างนี้ด้วย หลวงปู่เข้าใจไอ้พวกนี้หลวงปู่ไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์หรอกชาตินี้ไม่ได้เรียนพวกนี้แต่พอพูดเขาก็รู้เรื่อง นัก วิชาการพวกนี้ฟังหลวงปู่พูดแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องเละๆเทะๆอะไรหรอกแต่คนทั่วไปเขาก็ดูถูกก่อนเขาก็ไม่เชื่อ มันก็ไม่เชื่อแล้วมันก็เข้าใจไม่ได้ แต่นักวิชาการนี่ถ้าผมมีอคติ ก็ฟังไม่รู้เรื่องมันก็ฟังไม่เชื่อหลวงปู่พูดแต่ด้านถ้าไม่มีอคติฟังหลวงปู่พูดนะเขาจะเข้าใจ นะ แม้แต่ความหมายคำว่ากฎหมายมหาชนกับกฎหมายเอกชนนี่ก็ตาม เพราะเขาบอกว่า พลเอกประยุทธ์กำลังจะพยายาม ไม่ให้กฎหมายมหาชนไปครอบงำกฎหมายเอกชนนะ พยายามที่จะให้เสมอภาคหรือไม่ให้เกื้อกูลกัน มันก็เป็นสุดยอดแล้วในการบริหารประเทศอ่ะ เพราะคนทำตามกฎหมายเป็นหลัก นอกนั้นก็เป็นเรื่องนิสัยใจคออย่างทักษิณเงี้ยกฎหมายจะว่าไงกูไม่ฟังเสียงกูทำของแกกูตาม ความโลภความเห็นแก่ได้อำนาจบาดใหญ่ของกูทำไป จริงๆแล้วทักษิณนี่มันสุดยอดหน้าด้านที่สุดเลย มาเทศได้ตั้งอะไรนี่ออกสื่อสารมานี่นะเห็นว่าประเทศไทยเข้าใจดีเขาไม่เอา เขาไม่ไปตามมาจับมาลงโทษมาทำอะไร ทำขนองทำ นั่นน่ะ หน้าด้านจริงๆเลยตัวเองผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ทำเป็น ไม่อาย
ความจริงเป็นนักโทษหนีคุกนะครับแต่วิพากษ์
ทั้งนั้นแหละ
วิพากษ์วิจารณ์ศาลว่าศาลไม่เสื่อมศาลอะไร
ทั้งนั้นแหละแล้วก็ไม่น่ามือนะ อาตมาไม่ได้พูดเกินความจริงหรอกหน้าด้าน มันเป็นเรื่องจริง มันเกินกว่ามนุษย์ที่เขาจะเป็นนะ แล้วก็ยังแสลนอยู่งั้นนะทำ ทำอวดดีอยู่งั้นนะโอ้ยเวรจริงๆเลยนี่มันเป็นตัวอย่างยิ่งกับเทวทัตในยุคพระพุทธเจ้าเลย ขออภัยในลูกเต้าเหล่าหลานเขาอยู่ในเมืองไทยก็ฟังได้ฟังอาตมาพูดก็ต้องขออภัย อันนี้ขอมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องความรู้ของสัจธรรมเป็นเรื่องของหลักวิชาการ แต่ มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกคุณเขาเป็นพ่อคุณแม่คุณอะไรก็แล้วแต่ นะ ก็ต้องขออภัย มันเป็นเรื่องของสัจธรรมหลวงปู่พูดเรื่องสัจธรรมไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องตัวตนบุคคลเราก็สงสารเขานะ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้ไงมันสุดวิสัย ไม่ช่วยเขาไม่ได้ ขนาดหลวงปู่โอ้ยขนาดมหาบัวแท้ๆก็ยังด่าตะเปิงเลย <laughs> แล้วหลวงปู่จะปีนน้ำยาไปช่วยอะไรเขา เขาลูกศิษย์ลูกหากันก็ยัง ด่ากันเปิงเลย <laughs> นั่น
ขอโอกาสพ่อครูครับ ผมอยากจะเสนออยากจะ ให้พวกเราได้เห็นประเด็นความสำคัญของรายการเมื่อคืนคืนที่ผ่านมานะครับ คือผมคิดว่าเหตุการณ์เมื่อคืนที่ทุกคนก็ประทับใจ ดูแล้วทุกคนก็ประทับใจกันทุกคน แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่า พลังของสนามแม่เหล็ก ที่พวกเรามารวมเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนี่นะครับมันเป็น
อืมใช่ใช่อันนี้ใช่เป็นพัดเป็นส่วน
ครับเป็นเป็นแรงโน้มเหนี่ยวที่ทำให้
ถูกต้อง
คนพอเข้าสู่สนามนี้เนี่ยต้องพูดดีต้องคิดดีอะไรอย่างนี้ออกมา
อ่า
เขาไม่กล้าที่จะ ไปทำมันทะลุ่มทะลวงอะไรแม้แต่คุณจตุพรก็บอกว่า มาที่นี่ให้พี่นกเขาพูดก่อนกันแล้วกัน
เออ
คือเขาไม่เคยกลัวเลยนะครับสนามในสนามไหนเนี่ย
<laughs>
แต่มาที่นี่รู้สึกว่าเขาจะพูดแบบประหยัดมากเลย
เออ
ทนายนกเขาเพียงแค่เห็นหลวงพ่อ หลวงปู่ สมณะตตาเนี่ยบอกว่าคงยังมีองค์เดียวในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคือเกิดความคิดที่ดีงามขึ้นมาทันที
เป็นไหวพริบของเขา
ครับแล้วก็เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ผมรู้สึกว่า ทุกคนก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นการประกาศโลกุตระที่ชัดเจนก็จริงสิ่งที่พ่อครูพูดแล้วก็ฟังกันมาตั้งเยอะ แต่พอมีสีสันอะไรมาเทียบเคียง ระหว่างธรรมะสองเนี่ยมันทำให้ รู้สึกมันชัดและมันลึกอะไรมาก ซึ่งมันไม่เหมือนกับเหตุการณ์ปกติที่เราเคยฟัง อย่างนั้นต้องขอบคุณทนายนกเขาและคุณนิติคุณ จตุพรที่มาช่วยทำให้พ่อครูได้
จตุพร
ประกาศโลกุตระและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากองค์ประกอบทางจิตวิญญาณของพวกเราที่ทำให้พ่อครูสามารถประกาศโลกุตระได้อย่างชัดได้อย่างลึก อยู่ที่พลังรวมของพวกเราที่มารวมกันในครั้งนี้ คงมีประมาณนี้นะครับ
อืม อืม จริงนะ ก็ค่อยเป็นไป ความจริงก็ค่อยปรากฏด้วยเหตุการณ์ เหตุการณ์ต่างๆก็ค่อยคลี่คลายด้วยเหตุด้วยปัจจัยต่างๆมีปรากฏการณ์หรือมีมีพฤติการ มีพฤติการเกิดขึ้นในสังคมไปเรื่อยๆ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  นะมันก็จะเป็นไปตามธรรมดา นะ